คนอย่างเอกชัยศรีวิชัยผมพูดได้เลยจ้างผมสิบล้านผมก็ไม่พูดถ้าของมันไม่ดีจริง<อ>น้องเศร้าเป็นคนเอาพปนติตินไปให้พ่มทานเป็นทั้งชุดจุดย่อยและพ่มทานแขวันละครั้งคือตื่นนอนมากก็ทานเป็นกิจวัตรประจำวันมาประมาณปีเกือบสองปีแล้วที่ทานมาและผมก็ยังยืนยันตรงนี้ครับว่า ผมทานแล้วทําให้ผมเองทํางานแบบปกติผมไปเช็คเลือดเช็คเบาหวานเช็คร่างกายประจําปีผมก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับร่างกายตัวเองล่าสุดคุณแม่ผมแม่มเป็นสโตรกคกับเป็นเส้นโลหิตในสมองตีบสลบไปสองเดือนหลังจากที่แม่ฟื้นคุณหมอก็บอกว่าแม่เป็นได้แค่เจ้าหญิงนิทราต้องเฝ้าดูแล ตอนนั้นยังไม่ได้ทานนะครับก็พาแม่กลับมาบ้านผมก็นำไปให้คุณแม่ทานด้วยเสร็จแล้วแม่ก็ดึงสายาจมูกที่ให้ให้สายยางให้อาหารทางจมูกออกแล้วก็กินข้าวเองกินข้าวเองได้แม่ไม่ได้ฝึกกลืนนะกินเลยเคี้ยวเลยกล,กลืนเลยแล้วก็ไปเย็บคอทีอ่ใส่ท่อหายใจปรากฏว่าปัจจุบันนี้แม่ลุกขึ้นนั่งเองได้ คนอย่างเอกชัยศรีวิชัยผมพูดได้เลยจ้างผมสิบล้านผมก็ไม่พูดถ้าของมันไม่ดีจริง